ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 52 นะครับ โจทย์กำหนดว่าข้อมูลชุดหนึ่งมีการแจกแจงปกติ ถ้าหยิบข้อมูล A B C D มาคำนวณค่ามาตรฐาน ปรากฏว่าได้ค่าดังตารางต่อไปนี้ ข้อมูล A แล้วก็ค่ามาตรฐาน Z A คือได้ลบ3 B เป็นลบ0.45 C เป็น 0.45 แล้วก็ D dog เป็น 1 แล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โอเค โดยปกติพอพี่แบงค์เห็นคำว่าค่ามาตรฐาน พี่แบงค์ลองนึกถึงสูตรค่ามาตรฐานก่อน ปกติก็คือ z มีค่าเท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd ถูกไหมครับ ทีนี้ในข้อนี้โจทย์บอกมาว่าลบ3แล้วก็บอกความสัมพันธ์มาให้ พี่แบงค์บอกว่าถ้าค่อยๆมาทำจากข้อมูลลบ3กับ a ข้อมูลตัวที่ 1 ก็คือลบ3มีค่าเท่ากับ a ลบ x bar ส่วน sd พี่แบงค์เตรียมข้อมูลเพื่อที่จะนำไปเช็ค choice ข้างล่างนี้ครับ พี่แบงค์ก็เลยหา a ว่า a คือเท่าไหร่ ย้าย sd ขึ้นมาคูณ แล้วเดี๋ยวย้าย x bar ไปบวก ก็เลยกลายเป็นลบ3 sd บวก x bar อันนี้คือ a หลังจากนั้นถ้าพี่แบงค์หา b b ก็คือลบ0.45 มีค่าเท่ากับ b ลบ x bar ส่วน sd เอา sd ย้ายขึ้นไปคูณ ก็เลยกลายเป็นลบ0.45 sd มีค่าเท่ากับ b ลบ x bar ย้าย x bar ไปบวก ก็เลยกลายเป็นลบ0.45 sd บวก x bar หลังจากนั้นพี่แบงค์ก็ไปคิดตัว c อีก c คือ 0.45 มีค่าเท่ากับ c ลบ x bar ส่วน sd เพราะฉะนั้น c ลบ x bar ย้าย sd ขึ้นไปคูณ ก็เลยได้กลายเป็น 0.45 sd c ก็เลยมีค่าเท่ากับ 0.45 sd บวก x bar และสุดท้ายถ้าพี่แบงค์ไปคิดของตัว 1 กับ d 1 มีค่าเท่ากับ d ลบ x bar ส่วน sd ย้าย sd คูณขึ้นไป ก็กลายเป็น sd มีค่าเท่ากับ d ลบ x bar d dog ก็เลยมีค่าเท่ากับ sd บวก x bar โอเคไหมครับ ทีนี้พี่แบงค์ก็มาไล่แทน choice ละถ้าสมมุติว่าพี่แบงค์เช็ค choice 1ก่อน ลบ a a ก็คือลบ 3 sd บวก x bar บวก 2b b ก็คือลบ 0.45 sd บวก x bar บวก 2c ก็กลายเป็น 0.45 sd บวก x bar แล้วก็ลบ 3d ก็คือ 3 คูณ sd บวก x bar ดูซิว่ามันเท่ากับ 0 จริงไหม กระจายลบเข้าไปก็เลยกลายเป็น 3SD ลบ x bar กระจาย 2 เข้าไปก็เลยกลายเป็นลบ 0.9 SD บวก 2 x bar กระจาย 2 เข้าไปก็เลยกลายเป็น 0.9 SD บวก 2 x bar กระจายลบ 3 เข้าไปก็เลยกลายเป็นลบ 3 SD ลบ 3 x bar โอเค ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์เห็นว่าตัวไหนตัดกันได้บ้าง 3SD ลบ 3SD หายกันไป หมดไหมครับ หมด ทีนี้ตัว 0.9 SD ตัวนี้ กับบวก 0.9 SD ก็ตัดกันทิ้งอีกอะสิ ก็หมดอีก แล้วทีนี้เหลือแต่ x bar ถ้าเราเอา x bar มาบวกกัน ตัวนี้คือลบ x bar บวก 2x bar ก็เลยเหลือ x bar เดียว ตัวนี้ 2x bar ลบ 3x bar ก็เหลือลบ x bar อ้าว งั้นมันก็เท่ากับ 0 เป็นจริงอะสิครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบ choice 1เลย จริงไหมโอเค ถ้าพี่แบงค์ลองเช็ค choice 2ให้เราดูต่อละกัน choice 2คืออะไร คือลบของลบ 3 SD บวก x bar บวกกับ b ก็คือลบ 0.45 SD บวก x bar บวกกับ c ก็คือ 0.45 SD บวก x bar ลบกับ 3 d dog d dog ก็คือ SD บวก x bar โอเค ถ้าพี่แบงค์คิดเลขต่อให้เราดูนะครับ เอาลบกระจายเข้ามาก็คือ 3SD ลบ x bar ลบ 0.45 SD บวก x bar บวก 0.45 SD บวก x bar กระจายลบ 3 เข้าไปก็เลยกลายเป็นลบ 3 SD ลบ 3 x bar ลบบวก 3 SD กับลบ 3 SD ตัวนี้ตัดกันทิ้ง แล้วลบ 4.5 SD กับบวก 0.45 SD ก็ตัดกันทิ้งอีก แล้ว x ลบ x bar บวก x bar หายไป แต่คราวนี้ x bar ตัวที่เหลืออยู่เนี่ย มันหมดไหมครับ มันเหลือลบ 2x bar นี่ แปลว่าข้อ 2 มันไม่ได้เท่ากับ 0 ก็จะไม่จริง โอเค ทีนี้ถ้าพี่แบงค์มาเช็ค choice 3ให้เราดูต่อ พี่แบงค์พยายามทำให้ดูทุก choice เพราะอะไร เพราะเผื่อบางคนไปสุ่ม choice อื่นก่อนที่จะมาสุ่ม choice นี้ แล้วถ้าเกิดคิดเลขผิด ก็จะได้รู้ว่าผิดอะไรนะครับ ทีนี้ ถ้าสุ่ม choice 3 A ก็คือลบ3 SD บวก x bar ลบกับ2คูณกับ b ก็คือลบ 0.45 SD บวก x bar บวกกับ3คูณ 0.45 SD บวก x bar บวกกับ 2d dog ก็คือ2คูณ SD บวก x bar ตัวนี้เปิดวงเล็บก็กลายเป็นลบ3 SD บวก x bar กระจายลบ2เข้าไปก็เลยกลายเป็นบวก 0.9 SD ลบ 2x bar กระจาย3เข้าไปก็กลายเป็น 1.35 SD บวก 3x bar บวก 2 SD บวก 2x bar ถ้าพี่แบงค์มองตามนี้เนี่ยถ้าพี่แบงค์มองเฉพาะ x bar เฉยๆมองเฉพาะ x bar เฉยๆลบ 2x bar บวก 2x bar หมดกันไปแต่ x bar บวก 3x bar มันได้ 4x bar นี่ครับ ถูกไหมแล้วตัวนี้ถ้าเอา SD มารวมกันมันกลายเป็นลบ 2.1 SD แล้วถ้าเอาตัวนี้รวมกันมันกลายเป็นบวกกับ 3.35 SD ถ้าเอามันมารวมกันอีก SD จะกลายเป็น 1.15 1.25 SD บวก 4x bar ซึ่งมันก็ผิดอยู่ดี หรือจริงๆเมื่อกี้ถ้าใครเห็นตรง 4x bar มันก็ผิดไปแล้วล่ะเพราะมันไม่ใช่0โอเคทีนี้ช้อยสุดท้ายละอีกช้อยหนึ่งนะถ้าใครเข้าใจอยู่แล้วนะข้ามไปดูข้ออื่นก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันแค่เป็นเรื่องของการคิดเลขช้อย4คือเอาลบ3 SD บวก x bar นี่คือ A ลบกับ B ก็คือลบ 0.45 SD บวก x bar บวก C ก็คือ 0.45 SD บวก x bar ลบกับ D ก็คือลบกับ SD บวก x bar ถ้าพี่แบงค์เปิดวงเล็บก็กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปตัวนี้ก็กลายเป็นบวก 0.45 SD ลบ x bar บวก 0.45 SD บวก x bar ลบ SD บวก x bar โอเคเพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์เช็คที่ x bar ก่อน x bar ลบ x bar โอ้เมื่อกี้ตัวหลังสุดลืมกระจายเครื่องหมายลบโอเค x bar ลบ x bar หายไปบวก x bar ลบ x bar หายไปคราวนี้ก็เหลือแต่ SD ลบ 3 SD ลบกับ SD ก็กลายเป็นลบ 4 SD ถูกไหมครับแต่ตัวนี้กับตัวนี้รวมกันกลายเป็นบวก 0.9 SD ดังนั้นก็เลยกลายเป็นลบ 3.1 SD โอเค ทีนี้ มันก็เลยเห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่าตอบ choice 1พี่แบงค์มีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งก็คือ จริงๆ ถ้าเราสังเกตจาก x bar ก่อนนะ เราสามารถตัด choice ได้บาง choice ก็คือเราเอาสัมประสิทธิ์เนี่ยมาบวกกันน่ะ1บวกลบ1บวก1บวกลบ1ได้0 choice เนี้ยจะทำให้ x bar เป็น0แต่ถ้าเป็น choice 3เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันก่อน1ลบ2ได้ลบ1บวก3แล้วก็บวก2มันไม่ใช่0นะครับ แปลว่า choice เนี้ยจริงๆพี่แบงค์ไม่ต้องเช็คก็ได้ เช่นเดียวกันกับ choice 2สัมประสิทธิ์เนี่ย มันก็ไม่ได้0แต่ choice 1มันได้0ทำไมถึงบอกว่าเอาสัมประสิทธิ์มาเช็คแล้วจะตัด choice ได้ เพราะว่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้มันจะคูณไปที่ x แล้วเดี๋ยวเราก็เอา x มันมารวมกันจริงไหมครับ โอเคนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ choice 1นะครับ